สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดู พระ เรียกพระอะไรดีพระนอกตำราดีกว่าครับ ดูแวบแรกทุกท่านอาจจะแบบเอ้ยมันนอกตำรายังไงเพราะว่าพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ พระโมคคัลลาสารีบุตรของวัดระฆังนะครับสมเด็จปิลันวัดระฆังพิมพ์โมคคัลลาสารีบุตรนะครับ ที่ผมบอกว่าพระนอกตำราก็คือพระองค์ในมือผมเนี่ย เป็นพระ ล้อพิมพ์ เป็นพระล้อพิมพ์จาก พระปิลันวัดระฆังนะฮะ เป็นพิมพ์โมคคัลลาสารีบุตรพระ ปิลันวัดระฆังพิมพ์โมคคัลลาสารีบุตรนะครับ มีความแตกต่างจากองค์ที่อยู่ในมือผมนี้ก็คือ ฐานตรงนี้จะเป็นฐานบัว ฐานบัวสองชั้นนะครับฐานบัวสองชั้น ฐานชั้นล่างสุด จะมีลักษณะปลายฐานด้านซ้ายมือขององค์พระจะ กระดกขึ้นมานิดนึงแอ่นลงไปแล้วก็กระดกขึ้นมานิดนึงนะความแตกต่างนะครับ แต่ทำไมผมถึงเอาพระองค์นี้มาให้ทุกท่านดูก็คือเป็นพระล้อพิมพ์ เชื่อว่าน่าจะมีเกจิอาจารย์ยุคเก่า ท่านได้ทำล้อพิมพ์ สมเด็จ พระสมเด็จปิลันเอาไว้นะ ซึ่ง อายุของพระก็ มีอายุ ลึกอยู่พอสมควรก่อนปี 2500 นะครับอายุของพระ มีอายุถึงก่อน 2,500 แน่ๆนะครับ ลักษณะทั่วไปด้านหน้าก็คล้ายๆครับผมจะไม่บอกว่าเหมือนนะครับคล้ายๆกับ พระสมเด็จปิลันพิมพ์โมคคัลลาสารีบุตร คล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามีความแตกต่างกันนิดหน่อยก็คือตรงฐานนะครับตรงฐานแค่นั้นเอง การวางแขนเหมือนกันเลยนะครับการวางแขน ทุกอย่างเหมือนกันยกเว้นตรงฐาน ฐานองค์นี้จะเป็นฐานเขียง ฐานเขียงซึ่งของวัดปิลันนะครับเขาจะเป็นฐานบัวสองชั้น ยกเว้น องค์ไหนที่ว่าฐานบัวตรงนี้สึกๆก็จะเห็นเป็นชั้นเดียวจริงๆเป็นฐานบัวสองชั้นของ พิมพ์โมคคัลลาสารีบุตรนะครับฐานชั้นล่างสุดองค์นี้จะตรงเลยองค์ในมือผมเนี่ยจะตรงเลยแต่ว่า ของพระปิลันวัดระฆัง ตรงปลายด้านซ้ายมือขององค์พระฝั่งนี้ครับจะแอ่นลงแล้วกระดกปลายจะกระดกขึ้นหน่อยนึงนะครับนี่คือความแตกต่างแค่นิดหน่อยแค่นั้นเองนะ ส่วนขอบองค์ในมือผมนี้เป็นขอบบล็อกนะครับเป็นขอบบล็อก ครับผม แล้วก็ จะมีเนื้อเกิน แม่พิมพ์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งทำให้เกิดเป็น ทำให้เกิดเป็นครีบนิดๆรอบๆองค์พระ เป็นแบบนี้ทั้งหมดทั้ง4ด้านเลยนะครับ ขอบเป็นขอบบล็อกครับหลังเป็นหลังเรียบนะครับ หลังเป็นหลังเรียบ พระอยู่ในมือผมเนี่ยครับเป็นพระแท้แน่นอนครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่พระปิรันวัดระฆังเป็นพระถูก ที่ เกจิอาจารย์ยุคหลังๆท่านได้สร้างเอาไว้เมื่อ นานมาแล้วครับเป็นพระแท้ครับนานมาแล้วความเก่าก็อย่างที่บอกก็คือก่อน 2,500 แน่ๆ ทีนี้ผมจะมาวิเคราะห์ว่า พระลักษณะแบบนี้ การสร้างวิธีการสร้างแบบนี้ใครสร้างบ้างนะฮะใครสร้างบ้าง ที่มีโอกาสที่เป็นไปได้ก็คือ ก็มีหลวงปู่ภูนะหลวงปู่ภูหลวงปู่สัง หลวงปู่สังวัดอินหลวงปู่ภูวัดอินนะ ก็คือหลวงปู่ภูวัดอินก็จะทำแบบนี้เลยก็คือ ลักษณะเป็นลักษณะขอบกระบอก เนื้อก็จะมีครีบอยู่ ประมาณเหลี่ยมด้านหลังครีบจะมีเหลี่ยมด้านหลังเพราะว่าครีบเกิดจากการที่เนื้อพระล้นแม่พิมพ์ออกมาจะเกิดเป็นครีบนะ ด้านหลังแบบเดียวกับหลวงปู่ภูเลยแต่ว่าผมไม่ได้ฟันธงแบบเป็นหลวงปู่ภูนะเพียงแต่ว่า ชี้ให้เห็นความเหมือน วิธีที่สร้างนะครับ ด้านหลังก็ เป็นหลังเรียบเลยหลังเรียบเหมือนหลวงปู่ภูเลย หลังเรียบเหมือนหลวงปู่ภู ครับผม เป็นพระที่ น่าใช้ อีกชนิดหนึ่งเพียงแต่ว่าจะระบุคนที่สร้างไม่ได้นะ เป็นพระถูกล้อพิมพ์ไม่ใช่ถอดพิมพ์นะครับแกะล้อพิมพ์แกะพิมพ์ใหม่เพียงแต่ว่าให้เหมือนกับ พระ พิมพ์เดิมคือพระสมเด็จปีรัน วัดระฆังพิมพ์โมคคัลลาสารีบุตรนะ ตามที่ผมคำนวณ เนื้อพระก็อยู่ที่ประมาณปี 2480 นะครับ80 บวกลบนะครับอาจจะเป็น70 กว่า80 กว่าประมาณนั้น นะประมาณนั้น ส่วนคราบที่เห็น ดูแล้วน่าจะเป็นแป้งรองพิมพ์นะแป้งรองพิมพ์ ก่อนที่เขาจะเอาพระเข้าไปกดพิมพ์เขาจะ โรยแป้งรองพิมพ์ก่อนเพื่อไม่ให้พระติดกับแม่พิมพ์นะฮะ คำว่าแป้งรองพิมพ์นี่ก็ใช้กับ พระพิมพ์หลายๆหลายๆพิมพ์ในประเทศไทยนะ อย่างเช่นพวกวัดระฆังก็มีนะครับสมเด็จปิรัน ของดั้งเดิมก็มีในการ โรยแป้งรองพิมพ์แบบนี้นะ โรยแป้งรองพิมพ์แบบนี้เพียงแต่ว่า อายุพระ บางที่ก็จะ มากจนทำให้แป้งรองพิมพ์นี้หลุดออกไปหมด ครับผม แต่องค์ในมือผมนี้แป้งรองพิมพ์ก็ อยู่เต็มนะอยู่เต็ม ครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าเกจิอาจารย์ท่านใดได้สร้างเอาไว้นะครับเพียงแต่ว่า พระองค์นี้แท้แน่นอนครับแท้แน่นอน ท่านจะสังเกตได้ว่าพระที่ มีความเหมือนหรือความคล้ายของพระแท้ดั้งเดิมนะครับมันจะแยกออกไป2ชนิดก็คือพระเกจิสร้างยุคหลังนะกับพระเกเลยนะพระเกเลยฉะนั้นเวลาท่านจะ พิจารณาพระองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊เนี่ย ท่านต้องพิจารณาดีๆนะครับพิจารณาดีๆแยกของแท้ของเก๊ออกจากกันให้ได้เนาะ ครับผมองค์นี้ ก็ถือว่าเป็นพระนอกตำราแล้วก็ ราคาค่างวดจะไม่มี ราคาค่างวดจะไม่มีครับ ในตลาดพระจะไม่มีราคาเพราะว่าเป็นพระที่สร้างมายุคหลังแล้วก็เป็นพระล้อพิมพ์ด้วยนะเป็นพระล้อพิมพ์ด้วย ครับผมความเก่าก็อยู่ประมาณนั้นนะครับปี 2480 กว่าๆไม่ข้าม 2,500 นะครับ จากความรู้ที่ผมมีนะครับจากความรู้ที่ผมมีคำนวณแบบคร่าวๆครับผม ไม่แน่ใจแต่ พระเกจิที่มีโอกาสที่จะสร้างพระแบบนี้ก็คือ พระเกจิที่มีโอกาสสร้างพระแบบนี้ก็คือพระที่ชอบเอาพระยุคเก่าๆมาล้อพิมพ์อย่างเช่นหลวงปู่ภูนะครับหลวงปู่ภูก็เอาวัดระฆังพิมพ์ใหญ่มาล้อพิมพ์นะครับ หลวงปู่สังนะครับ ประมาณนี้ถ้าเป็นโซนในกรุงเทพนะ แล้วก็โซนด้านนอกก็จะมีหลวง พ่อโบยวัดมะนาวหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันอะไรเงี้ยที่พระยุคเก่ามาล้อพิมพ์นะ ครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพียงแต่ว่าเอาพระนอกตำรามาให้ทุกท่านดูว่าพระลักษณะแบบนี้มีทั้งแท้ทั้งเก๊ คือต้องดูดีๆนะครับต้องดูดีๆ ต้องดูดีๆว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊แน่ พระแท้จะมีลักษณะ เด่นๆก็คือพระแท้เขาจะตั้งใจทำนะครับพระแท้เขาจะตั้งใจทำภาพที่ออกมาก็คือพระที่ออกมาก็จะได้สัดส่วนได้สัดส่วนสวยงาม ความคมก็มีความคม เหมือนกับพระแท้ทั่วๆไปนะครับ ความคมมีความคม แล้วก็มีสัดส่วนที่สวยงามสัดส่วนที่ คือคนที่สร้างก็คือเป็นคนที่แกะแม่พิมพ์ก็คือเป็นช่างนะเป็นช่างมืออาชีพนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ได้เป็นช่างแล้วก็มาแกะแม่พิมพ์ส่วนแบบนั้นนะเขาจะทำสัดส่วนพระออกมาไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนช่างที่เขาทำแม่พิมพ์โดยเฉพาะนะครับ ครับองค์วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับในการเอาพระมาให้ทุกท่านดูก็คืออยากจะบอกว่าพระถอดพิมพ์ก็มีทั้งพระแท้และพระเก๊เหมือนกันครับแต่ต้องดูดีๆเนาะ ครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ